ข้าวผัดครับวันนี้ <coughs> เมนูของใครก็ไม่รู้
หากอันเนี้ยแม่งเนี่ย ไปสีเขียวแห้ง เดี๋ยวขายหย่อนอยู่ได้นี่เนาะ
เออ จะไปขายแล้วเว้ย มาก็ดูไปจากพ่อมา
เห็นลูกในโทรศัพท์เนี่ยนอนโรงพยาบาล
เออ
เออ
มันมาโรงพยาบาลมาจาก
เออ แม่น
แต่บางครั้งมันยังไข้
โอ้ย ไข้กันหลายเด้
ลูกหมอมิวน่ะยังไข้หวัดใหญ่ ทั้งไข้หวัดใหญ่ ทั้งไข้มือเท้าปาก อยู่โรงพยาบาลดีพุ่นจะว่า
เออ
ไข้ซะมื้อเฮิงล่ะจะว่า แบบว่าเพิ่นไปหาหมออยู่คลินิกเดช
เออ
เขาก็เลยส่งเขาโรงพยาบาลเดชเลย
มันดีเลยที่นี่เขาเอาเป็นเขาไข้เขาเลย เขาจะเอามาส่ง มาขอใบส่งโตซื่อๆ ง่ายอยู่ หมู่เฮาสิเที่ยวไปเบิ่งทีละบาดนี่ เที่ยวไปเบิ่งลูกเบิ่งหลาน ไกลที่มันจะเป็นไปบ่ได้
มื้อนั้นข้อยละว่าพากันอาบน้ำ
สวัสดีคนดูศูนย์ ว่าเมื่อกี้ก็ยังเห็นเบิ่งอยู่
ไปแล้วว่าจะมาจะไว้ใครอยู่กับบ่ไป
เออ เออ เออ
ผ้าหนายาง อยู่ไห้ไปหยัง
อื้อหือ มันมีเฟกเลย
หล่นตอนนี้เลยบอกว่ากูมาสิไปได้ รถมอเตอร์ไซค์
อย่าบอกนะ ให้เฮาเซ็นในตัวด้วย
หางมันดังตอกตอกตอก เออ แล้วไปอันนั้นก็มันไปเห็นงาน
สิไล่สองอย่างเลย
ไปทำแบบนี้ไหนมาสิไปได้ ไปก็มาบ่ได้บ่ดีติ โลกมันหายอีก อยู่มาได้อยู่แล้ว ตามที่หอเมื่อ
เมนูนี่ข้าวผัดเด้ครับ สุดยอด มากินอ่างหน้าแล้วบาด สวัสดีคนดู 10 คน
ค่ะ พามาหามากินข้าว โอเค โอเค
เสียงตกของเขา
เมือบ้านบ่นั่น กำลังมาบ่
นอนเอากระตือ
เราไปทางเมือง
เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เมนู <coughs> โอ้ย
นั่งไข่ของเรื่อง
เมนูตัวนี้นี่ เป็นของโปรดของ จักของไผนะครับ แต่แม่นเขาเข้ามาเบิ่งเนี่ย เขาก็สิฮู้นะ ว่าเขามักก็เลย มีโอกาสก็เลยกินนะ
ชั่วโมงหนึ่งพอจะปล่อยไป
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง
พอไปเขาอีกด้วย
ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งอะไร
ผมสิไลฟ์ ผมไลฟ์ยูทูบแล้วก็เฟซบุ๊กนะ กินด้วยลูกชายแม่ก็หิวเหมือนกัน มาครับ แต่ก็อยากไปลองกินก๋วยเตี๋ยวอยู่โรงเรียนอยู่ มาลองเด้อ บ้านดงขวาง ถ้ามีโอกาส เป็นตาแซ่บ
<coughs>
แซ่บอยู่ครับ บ่าย 2 เหรอ ข้าวเที่ยง ผมกำลังมาแต่สวนยาง
มื้อคุณครูไปน่ะ
ไปเฮ็ดไม้กวาด
เพิ่นออกป่าจักโมง
เฮ็ดไม้กวาด กวาดอันนั้นนะ กวาดใบยาง กวาดหยังนี่ล่ะครับ
บ่ายโมง
หิวข้าว
บางบอกคุณครูไปนี่
แม่น
หิวจนสั่น
ไปฮอดก็ไปวัด ฮอดพอดีล่ะ เขาเจ้ากำลังเคลื่อนศพอยู่วัด
รู้วิทย์อยู่บ้านเด้อนี่เนาะ
แม่นบ่ให้ออกไวหรือว่าให้ออกบ่ได้ ว่าบ่ได้กินนิดหน่อย
นาทีนพากันเว้ากันอยู่ในสุขของนี่ยังบ่ไปกันเช้าไปรถป่าทันบ่เนาะว่าซั่นดอก
พอดีอันเคลื่อนศพกำลังเอาขึ้นเมรุ เอามาขึ้นเมรุไปฮอดพอดี
จักสัญญาณชัดบ่ชัดเนาะ
เอาขึ้นเมรุ
เน็ตบ่ดี
ยังเก็บบ่ใส่ไปหับลูกเพิ่น
ครับ แซ่บ
มาพอดีที่ได้จูง
มา
หมอมิ่นก็บ่แม่นน้อยๆ ได้ใหญ่กว่าข่อยพุ่นได้คนน่ะ
คุณพ่อแม่ครับไป
เพิ่นให้ไปหาเบอร์มิ่นอยู่โรงเรียนน่ะค่ะ ว่าสิไป
สามคน
เพิ่นให้ไปหับเลิกโรงเรียนแล้วเพิ่นว่า แต่ละเทื่อก็ไปหับให้อยู่ดอก
อ่านว่าหยังวะนี่วะ 56 บ่หยัง
ขอเอาไปเฮ็ดงาน
เว้าโลด บ่สนใจดอก
ไคอยู่ดอก บ่มีแดดแล้ว มันสิค่ำแล้ว ยามนั้นก็มาวันอาทิตย์บ่ ที่นี่ยามมื้อแลง
เออ บ๊ายบาย บ่าย 2 3 ตอนนี้ละออกมา มาวิ่งกับแหวนหอ
ไปอ่านอังกฤษออก 56
ทันบ่ มันเขาไปป่ายางแล้วแมวมันยังกัดบ่ แล้วแม่เจ้า
นั่น <coughs> ว่าอยู่ คอมเมนต์บ่ดี ถูกการตรวจสอบ คอมเมนต์บ่ดี ช่องเจ้าของปลิวเด้อ สิบอก มาส่งกำลังใจให้กิน ให้จ่ากินแซ่บๆ ขอให้มีความสุข ขอบคุณครับ ใช้เวลากินประมาณ 15 นาที แม่สมนึกเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับ กินแล้วบ่เขา แคปไปนี่
มาขายตรงกับ 30
เนาะ
เขาก็ดันบอกว่าใช้ถ่ายถูกไหมวะ มันไม่ได้จ่ายราคาไปแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ขายราคา
เดี๋ยวที่ได้เนาะปีนี้
อย่างนี้
โอ้โห งามแน่เนาะ
เขาจะมาแล้ว เขาจะมาแล้ว
เขามาแล้ว เขามาแต่เช้าบ่ได้เรียน บ่เห็นบ่ ไอ้ชูนอนในอู่
Tik Tik ว่ะ
ตอนนี้ของกระปอมเนาะ แล้วบ่ได้บ่
เว้ากันบ่ฮู้เรื่องยังเลย ก็ยังเว้ากันอยู่เนาะ
ได้บ่ มาตอนมาของกระปอม
ก๋วยเตี๋ยวก็ขายอยู่ที่โรงเรียนสวายน้อย ผมเห็นอยู่
โรงเรียนบ่ตื่นตี 5
ขายให้เด็กน้อย
เออ นั่นล่ะ ตื่นแต่ตี 5 ของเด็กน้อยเลย นอนอยู่ในเต็นท์อยู่บ่ล่ะ โอ้ เอ้า ปล่อยไม่ควรนอนอยู่หั่นเลยค่ะ
สวัสดีคุณครู
เอาคือเห็นมันไปอยู่ตอนนี้แม่นบ่
นี่เขาบ่ให้ใส่เอฟเฟกต์เลย ผมไลฟ์สองทางนะ ให้ครูนี่บ่แปลงกินให้วะ
หนูไปเก็บของก่อน ก่อนหนูไปห้องแม่
แซ่บๆ จ้ะ แซ่บอยู่ครับ เบิดแล้ว ขอบคุณครับ อิ่มแล้ว
ไปงานเจ้าบ่ไปหาบ่
ไปอยู่
เก่าแล้วบ่เสียงเพิ่น